เด็กตอนโรงเรียนเด็กเลยอะเคยร้องเขาเรียกที่ครูโรดเคยร้องอะ
เออ
ที่เขาเรียกอะไรนะ
เออ นั่นแหละ
มันจะมีแบบ
เออนั่นแหละนั่นแหละยิ่ง สองอาทิตย์ได้ใช่ไหม
ย
แล้วไอ้ร้องไอ้นั่นได้อ่ะตอนไหน
ตอนไหน
ตั้งแต่ร้องไอ้ที่ว่าตอนเป็นเด็กอ่ะ
อ๋ออาทิตย์หนึ่ง
ไม่แล้วระยะเวลาตั้งแต่อาทิตย์หนึ่ง ที่ร้องได้ตอนเป็นเด็กกับ อ๋อ อ๋ออะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เอออาทิตย์หนึ่งตั้งแต่ร้องโอ้โหโอ้โหจนไปถึงเข้าวงลูกทุ่งอ่ะกี่ปี
เออหลายปี
เลยนั่นแหละเวลาร้องเออ
ถังเลย หน้ามันไส้แบบชอบกวน
เจอคนดีพี่นี้ก็พลอยดีใจ พี่ว่าเบียร์พาพี่ไร้สาระละ ต้องเข้ามาหาเพลงละ
อะไร พี่ถางมั่งเหอะ
รู้สึกว่าจะพูดเยอะเกินไปแล้ว
พี่ถางนั่นแหละ
รู้สึกว่าจะพูดเยอะเกินไปแล้ว ไม่ได้มีประโยชน์เลย แบบคุณครูบอกไง พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ ต้องทำไปไหมต้องทำ
บอกตัวเองเหอะนั้นอะ
จบพี่เกียรติพูดแล้วพี่ต้องทำ หัวใจพี่ปวดร้าว
พี่ห่วงจริงๆรักเธอรักยิ่ง โอ้ น้องยาว
แม้บุญเคยทำแต่กรรมนั้นซิมาโอ้โหซิปเลย
เลยต้องใช้กรรมเก่า
ซิปมาเกย
เป็นชาวดินมุ่งทวินปองดาวถูกเขา หักอก อกจึงต้องช้ำเพราะกำแพงเงินกัน จงไปดีเถิดนะ
อืม
คนมีราคาที่คนบุญน้อยด้อยค่า สัญญารักที่เป็นมัน ลาก่อนคนงามรักที่โดนห้าม กลาำคัญ ขอพร คนจน ช่วยดลให้น้องคนดีมีสุขรักคงมัน บุญธรรมาวาสนา
อือหือ
พี่ไม่ทัน สวรรค์รัก พี่ลม อดเชยชมชูรู้คำเดียว ว่าเศร้า
อืม
เพลงนี้ที่เบตีความหมายมันต่างจากพี่ถังนิดนึง
เบียร์ตีว่า เบียร์ตีว่าอะไรอ่ะ
ผู้ชายคนนี้
อืม
เบตีแบบนี้นะผู้ชายคนนี้มี กับผู้หญิงคนนี้รักกัน
อืม
แต่มีหนุ่มชาวกรุงที่ร่ำรวยมาก
อืม
หล่อรวยอ่ะ
อืม
ชอบมาจีบมาขอสู่ขอครอบครัว
โอ้โหโดนเลย อ่า
แล้วพอสู่ขอเสร็จ
อืม
ฝ่ายหญิงเขารักเรา
อืม
แล้วแบบครอบครัวเขาก็แบบ คนสมัยก่อนเขาเชื่อฟังพ่อแม่
อืม
เขาบอกถ้าแต่งงานกับใครก็ต้องแต่งอ่ะ เหมือนเรื่องไอ้คล้าวกับทองกวาวหรือ
อ่า
ทองแสนแสบอะไรสักอย่างอ่ะ
เออเออโอเคโอเคโอเคเออแล้วยังไงอีก
แล้วก็แบบรักโดนพรากจากกัน
เพราะว่า
แล้วก็คืนหนึ่งใต้ต้นหรือใต้ริมน้ำอะไรก็แล้วแต่ ผู้ชายคนนี้ก็มาบอกลาผู้หญิงว่าไม่เป็นไรนะเธอใช้ชีวิตให้มีความสุขเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันส่วนฉันน่ะมันเศร้าอยู่แล้วไม่ต้องมาถามข่าวฉันเดี๋ยวเธอจะอยู่กับเขาแล้วจะไม่มีความสุข ยอมจำนนอ่ะ
อืม
แพ้เงินอ่ะ คิดอย่างนี้ปะ เปล่ารู้
คิดอย่างนี้แหละ
โกหก
แต่ว่าพี่พยายามทำให้มันมาประยุกต์กับพี่ตัวพี่ได้ไง มันก็เลยจะไม่ประมาณนั้นซะเรื่อยไปทั้งหมดไง เข้าใจปะ เพราะพี่เป็นคนร้อง
พี่จะเป็นคนเล่าเรื่องหรือเป็นคนแสดง
พี่จะเป็นคนร้องเพลง
โอ้ยจะเป็นคนเล่าเรื่องหรือจะเป็นคนแสดง
อ๋อ จะเป็นคนเล่าเรื่องหรือเป็นคนแสดง
จะเป็นคนเล่าเรื่องก็เล่าสิจะไปเอาตัวเองไปเป็นนักแสดงทำไมล่ะ
เออ อ๋อ
เล่าทำไมต้องร้องทำไมต้อง อะไรรู้สึกว่า
ถ้าเล่ามันต่างกันตรงไหนวะ
ต่าง
คนเล่าคนแสดง
คนเล่าคือเล่าหยิบยกเรื่องเขามาเล่า กับคนแสดงต้องอยู่ใน
เออ
inner นั้นนั้น
เออพี่ก็ต้องเป็นคนเล่าสิ พี่เป็นคนเล่าโอเคถ้างั้นพี่เป็นคนเล่า พี่จะไปเป็นคนเล่าเรื่องของไอ้คนนี้ก็แล้วกัน
อือฮึ
แต่ว่าไม่ใช่ตัวพี่นะ เอ้าแล้วพี่จะต้องเล่าแบบน้ำเสียง
เล่าแบบน้ำเสียงเห็นใจผู้ชายคนเนี้ย
อ๋อ เยอะขึ้นเหมือนเดิมแล้วล่ะจบจริงจบจริง moment นี้คือ ไม่รอด <laughs> ยิ่งคิดเยอะยิ่งปวดสมอง ร้องให้มันเพราะๆเป็นพอแล้วจริง
เอาสิ
จริง จัดมาหนักๆเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอยอะไรนะจัดมา <laughs> จะไปฝึก พอจบไม่สนใจแล้ว ถ้าเอิงเอยได้ก่อนแล้วค่อยไป inner ค่อยว่ากัน เอิงเอยยังไม่ได้เลยจะไป inner แล้ว โอเค คาสไว้ เข้าใจบอก คำน้อย
อืมดูถูก
เฮ้ยเขาเป็นภาษาเรียกน้องนุ่งเว้ยแถวบ้านพี่เขาเรียกบักคำน้อย มาดูถุงดูถูกอะไรล่ะ ไหนวะ โอเค เราจะโฟกัสให้มันถูกจุดก่อนนะครับตอนนี้คือการร้องชะเอิงเอยให้เพราะ เจอ ทำไม เจอคนดีพี่นี้ก็พลอยดีใจแต่เจอแล้วน้องร้องไห้หัวใจพี่ปวดร้าว พี่ห่วงจริงๆรักเธอรักยิ่ง